สวัสดีท่านผู้ชมด้วยอยู่ผม Green master TH และวันนี้เราก็จะมาเล่น The Pig กันนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย perk ที่เอาไปก่อน เดี๋ยวผมจะเอาเพลงกล่อมเด็กไฟก็คือ perk กระทืบเครื่องแรง แล้วก็กลืนกินความหวังนะ แล้วก็ Whisper ของสำคัญ แล้วก็ Thanatophobia รักตัวกลัวตาย ส่วน Offering ก็เอา ง่ายๆนะ ก็คือลด cooldown ในการโจมตีพลาดกับการลดเวลาชาร์จก็คือสายพุ่งนั่นแหละ เดี๋ยวผมก็จะเอาโมลี่แดงไปด้วย เป็นยังไง ตัดภาพไปในเกมกัน
I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
ได้รันแก๊สนะ สุดยอดไปเลย เราไม่ต้องย่อนะทุกคน เดี๋ยวไปเช็คโทเทมไฟ เอา Whisper มาก็เพื่อการนี้แหละทุกคน ก็คือถ้า Whisper เด้งเราค่อยกดย่อไอเชี่ยโทเทมไฟกูทำไมเป็นอย่างนี้ ผมว่าเคยเนี้ยแหละ Whisper แม่งดัง ติ๊กไฟเลยวะเอาเรื่อง อยากจูเกิน เห็นโทเทมไฟกูแล้วมั้งนะ อุ้ยเฉียดหน้า ได้ ไม่มีเสียงเจ็บเฉียดละกูจะเดินอุ้ยไม่หลงว่ะ มันไม่มีเสียงให้ฟังอ่ะ น่าจะไปมานะ เอาวะ เฮ้ย ผมอาจจะโดนได้ บาลาสขึ้นไม่เชื่อ ฮึบ เจอต่อ ดูผมว่าไม่ไหว ไม่ไหว <laughs> ไปดิรอเหี้ยอะไร จุกโหดเกิน ลานแก๊ส กูจะได้โมลีคนไหมเนี่ย ไม่มีเสียงนะ
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยได้นะ ได้นะ ได้นะ อุตส่าห์เอา add-on มาเอาวิ่งกลับมาเฉย อ๋อมากดตายยาก ลงเกินน้อง ตายยากใช้ไปแล้ว ผมต้องรีบกลับไปเฝ้าโทเทมโทเทมอาจจะไม่รอดแล้วนะ เพราะว่าไอ้นั่นน่านไง นั่นผม ว่ามัน ใช่เพราะว่าเฟิงหมินมันเห็นอดใช้เลยกินความหวัง กระทืบแรง สวย กดย่อไปก่อน เขาปั่นอยู่ มีคน ไอ้สัส มีคนไอ้เหี้ย วิ่งออกไปแล้ว กูเห็น ช่วยก็คือโดนโมลี่ฟรี มีโบโลไทม์ป่ะน้องเสียงหัวใจไม่ติดนะ ชิวๆไป ไม่พับหรอกเชื่อดิ เอ้าไม่โดดนิ่งจัดนิ่งจัดเฮ้ย ฟังเสียง โอเค ช่วยแล้วโมลิ ฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้ เธออยู่ตรงนี้ คนนี้มีตายยาก กดไปแล้ว โมลิฟรีเด โอ้ยตาบอด อุ้ย <laughs> จำสเก็ตอุ้ยชิวนี่ล็อกหลบแบบดิจิตอล ไม่เชื่อกูเดินหลงมาไหนวะ คิดว่าเท่มากเหรอฮะ เดินมาแล้วกดตายยากใส่ฮะ เฉือนน่ะ กระทืบไปดิ อย่างชอบเลย มีคนปั่นนี่ ไม่ถึงเลยเฮีย จะเข้า ไม้หลอกจ้าเวะ อยาก ไม่มีเสียงเจ็บอยากชอบเลย เชี่ย ไอ้เชี่ยเกือบหลง ดักลูดไม้ไม่ดักก็เดินออกมา ไอชุบ เฉลย ยังอยู่ แม่งเห็น ล่อตีนก็ พับ ผมว่าผมไปเลย เสียเวลา ในร้านแก๊สเสร็จยังวะ เสร็จแล้ว พับนั่นแหละ ไม่มีเสียงเดี๋ยวเดินตามความสามารถโอเค เชี่ยแม่งกูโดนจุกยับแน่ไม่มีกั้นหน้าต่าง กลับดีร้อยเหี้ยอะไร กูว่าแล้ว โดนหลอกง่ายเหรอเราอ่ะ เป็นคนหลอกง่าย ชุบ ลวง เดี๋ยวกับดักหมีเก็บไว้ให้เฟิงหมินโดยเฉพาะ มีไฟฉายกันทุกคนเลยนะ ยกเว้นเนียคาสันนะไม่มี เดี๋ยวผมไป เครื่องนั้นยังไม่ค่อยเยอะหรอก ฮัลโหล ล่อแบบล่อ กระทืบเลย ก็ให้มันมาดิวะ วิ่งกลับ จะโดนวนยับเปล่าวะ อุ้ยชึ มันก็จุกล่อซื้อกูไปยัง กูไม่สนหรอกก็จะไปโมริเว้ย เฮ้ยเดวิด ไม้ฟรี1แผ่นเอาเรื่อง โอเคโอเค ครอเด็ดเก็บไว้ก่อนนะ จึ๊บไม่ถึงเอาอีกละ ใครแม่งส่องวะเอาโดดกลับมาเฉยดึงคอดี easy อะไรของเฮ้ยจะเสร็จ ต้องรีบไปขัดขวาง กระทืบดับ เอาลืมใส่หมวกให้เดวิดไม่นะ เราจะเป็นสายดองหมวกไม่ได้ เดี๋ยวผมจะบีบไม่ให้เขาเล่นบ้านเล็กนะโอเค ได้อยู่ ยังต้องไล่เฟิงหมิน ที่อาจจะมีแทงหลัง โดนหลอกอุ้ยเชี่ยเอาเรื่อง เจ็บเดี๋ยว โดนหลอกไฟว่ะ กระทืบก่อน มันแจกแผลเวท รักจะมันจะได้ติดรักเอาทำไมกระทืบไม่มันจะได้ติดรักตัวกลัวตายให้หมด ยังไม่มีคนมาซ้ำหมด เครื่องนั้นอาจจะมีประเด็น แต่ถ้าเขามัวแต่ปั่นเครื่องนั้นเราก็สบายนะ เคลียร์ไม้เล่น ไม่ค่อยมีใครอยากช่วยแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเขาช่วยกันเนี่ย มันก็จะโดนโมลิไง แต่ตอนนี้เครื่องมันกระจัดกระจายอยู่มากเลย รู้สึกจะโซนลำบากมาก เฮ้ย เดวิดปล่อยตายว่ะ กลัวโดนโมลิเกิน อยากจู้เกินคนเนี้ย แบบ เอาที่สบายใจเลยเพ่ แฮกแมปบอกเอาอ่ะ มีตายยาก น่าจะเดานะ ไม่งั้นก็ใช้ไลท์ นั่นไง เก็บหมวกมาให้เฟลิงหมินโดยเฉพาะมันไส้ เอาไป ปั่นเสร็จหัวระเบิด จิ๋วหรือตายคุณเลือกเอาเอง ยังชอบเลย พวกอยากจูบเนี่ย ผมจำได้นะมันอยู่ เสานู้น ผมจำได้ว่าเครื่องนั้นมันจะเสร็จ โอ้โห อยู่กันจนเสร็จเลย สองคนนี้จะโดนโมลิแล้วนะ ยกเว้นเฟิง กระทืบให้ดับ เอ๊ะ ตาวิเศษเห็นนะ แค่ น่าจะโดนฟรี หนึ่งที เจอต่อ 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 ก็ให้มันมา พี่จะจิ้มใช่ไหม พี่จะจิ้มมา ปักมือ เก็บโมลี่แดงเพื่อมาเล่น ฮะ วัด เสียงอะไรวะ ผมได้ยินเสียงเจ็บ เหมือนเสียงคอเด็ดอะหายใจ ก็ยังติ๊กไฟใส่เนาะ น่าเสียดายเครื่องยังไม่เสร็จ ถ้าเครื่องเสร็จเนี่ย เขาต้องไปถอดหมวกนะ จุกเด็กน้อย ก็ ผมเสียเวลานะเนี่ยตายยาก นั่นแหละ เรียบร้อย ไม่อยู่ แต่วิปเปอร์มันเด้งว่ะ เสียใจน้อง เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมท่านผู้ชม ว่ามันอยู่แถวนั้นแหละ วิปเปอร์ดับชิบหายแล้ว ก็เดินชิวๆไปก่อน เอ๊ะไปไหนเนี่ย รอหลุมมะเนี่ย วิปเปอร์ดับอีกแล้ว เฮ้ย ลุกเอง เอาเรื่อง หรือไม่ก็เขาไปดึงกัน ก็ไม่อาจทราบได้นะทุกคน เขาจะไปไหนได้วะ เขาจะไปไหนได้ เฮ้ยหลุม หลุมอยู่ตรงไหนวะ ข้างๆบ้าน ข้างๆร้านแก๊ส อ้าวฉีกไกลแล้วเผลอมองอย่างเงี้ย ผมรู้หลุมแล้วนะ ผมจะปิดชีวิตเขาเลย ถอดหมวก ถอดหมวก ให้มันได้อย่าง โดด โดดนั่นแหละ อยู่ในการคำนวณ มันอยู่ในการคำนวณชิด ชุบ ชิด เอาวะ ผมแค่ต้องไล่ใจเย็นๆ แล้วก็ไล่ให้เขามา จะได้จบจบ ชุบ เอ้ย เหลี่ยมเข้ามานิดนึง พับแล้วแหละ ไม่ถึงได้ไงวะ เปิดโปรปะเนี่ย เฟิงหมินเปิดโปรอะจิ้มไม่โดนแล้วนะเหลี่ยมเนี่ย จิ้มไม่โดนบ่อยมากเหลี่ยมเนี่ย ถ้ามีกั้นหน้าต่างนะโดนไปนานแล้ว เขาไม่ยอมโดดจนกว่าจะเห็นไฟว่ะทุกคน เสียเวลาชิบหายเลย เบื่อผมก็จะเล่นยัดไม้แล้ววนกับ สาหร่ายขึ้น มีเหลืองพับ นั่นแหละ ชุบ พับ เขาต้องฉีกนะ ผมรู้นะว่าหลุมอยู่ไหนพับ ใจมันทำด้วยอะไรวะเนี่ย ใจมันทำด้วยอะไรวะเนี่ย เกมเป็นของผมแล้ว เกมมันเป็นของผม ก็ให้มันมา ก็ให้มันมา ปิดเลย ไม่ต้องรอ เกมมันเป็นของผมแล้ว ถึงจะไม่มีโนวันแต่เมื่อกี้มันก็เป็นของผม เพราะผมมีวิสเปอร์ แล้วก็รู้ว่าหลุมอยู่เกิดตรงไหนอีก อยู่ประตูนี้นะ เปิดอยู่ป่ะนะ เปิดอยู่ อะไรจ๊ะ เอาหมวกไปแดก อะไร ฮะ ไป โมลิสี่ จิม เรียบร้อย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กินมาสเตอร์นะ ส่วนใครไม่ชอบ ก็กด sub ด้วยนะ บาย